หรือไปเออฮาวสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้กลับมากับหัวข้อ 日常生活中文使用的句子 ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน อี พี ที่ หก แล้วนะคะ วันนี้เอามาฝาก ห้า ประโยคค่ะ ห้า ประโยคก็เริ่มต้นจากประโยคที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ กันเลยนะ ประโยคที่ ยี่สิบหก ที่เอามาฝากคือประโยคที่พูดว่า现在没事了现在没事了แปลว่าตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว เขียนพินอินว่า X I A N เสียงสี่ Z A I เสียงสี่อ่านว่า现在没事了 M E I เสียงสอง没事 H H I เสียงสี่ชื่อ了 L E ไม่มีเสียง现在没事了ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว ต่อกันนะคะที่ประโยคที่ ยี่สิบเจ็ด你一直没关灯啊你一直没关灯啊ประโยคนี้แปลว่า คุณไม่ปิดไฟตลอดเลยเหรอ หรือจะพูดว่าเธอไม่ปิดไฟตลอดเลยเหรอ你一直没关灯เขียนพินอินว่า N I เสียงสามอ่านว่าหนี一直 Y I เสียงหนึ่ง Z H I เสียงสองหนี一直没 M E I เสียงสองกวน G U A N เสียงหนึ่งกวน เติง D E N G เสียงหนึ่ง อะ A ไม่มีเสียง อ่านใหม่ว่า你一直没关灯啊เธอไม่ปิดไฟตลอดเลยเหรอ คำว่าอีจือคือตลอด คำว่าเหมยคือไม่ คำว่ากวนคือปิด คำว่าเติงคือไฟ你一直没关灯啊ประโยคที่ ยี่สิบแปดกันต่อเลยนะคะ ประโยคที่ ยี่สิบแปด พูดว่า你忘关灯了你忘关灯了เขียนพินอินว่า N I เสียงสามหนีว่าง W A N G เสียงสี่ว่างกวน G U A N เสียงหนึ่งกวน เติง D E N G เสียงหนึ่งเติง เล L E ไม่มีเสียงหนีว่างกวนเติงเลประโยคนี้แปลว่า เธอลืมปิดไฟอ่ะ คุณลืมปิดไฟอ่ะหนีว่างกวนเติงเลยเธอลืมปิดไฟ อ่ะ ประโยคที่ ยี่สิบเก้าต่อเลยนะ我我得去洗脸了我得去洗脸了แปลว่า ฉันต้องไปล้างหน้าแล้ว我得去洗脸ฉันต้องไปล้างหน้าแล้ว เขียนพินอินว่า W O เสียงสามอ่านว่าวัวเตยคือ D E I เสียงสามเตย ชี่ Q U เสียงสี่ชี่ สีเหลี่ยน X I เสียงสาม L I A N เสียงสาม สีเหลี่ยน L L E ไม่มีเสียง我得去洗脸了ฉันต้องไปล้างหน้าแล้ว ประโยคสุดท้ายประโยคที่สามสิบในวันนี้ที่เอามาฝากคือประโยคที่พูดว่า我还打哈欠呢我还打哈欠呢ประโยคนี้แปลว่าฉันยังหาวอยู่เลยอ่ะฉันยังหาวอยู่เลยน่ะ我还打哈欠呢ฉันยังหาวอยู่เลยน่ะเขียนพินอินว่า我 W O เสียงสาม我还 H A I เสียงสองไหตาฮาเชียน D A เสียงสาม H A เสียงหนึ่งฮาเชียน Q I A N เสียงสี่เชียนเน N E ไม่มีเสียง我还打哈欠呢ฉันยังหาวอยู่เลยน่ะคำว่า我ก็คือฉันคำว่าหายคือคำว่ายังตาฮาเชียนคือหาวหาวนอนน่ะหาวแบบเนี้ยตาฮาเชียนเนอะน่ะ我还打哈欠呢ฉันยังหาวอยู่เลยนะโอเคค่ะวันนี้ก็เอามาฝากครบห้าประโยคแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ใน part สองของ อี พี ที่อ่ะไม่ใช่พรุ่งนี้ใน อี พี ที่ที่เจ็ดนะพรุ่งนี้ อี พี ที่เจ็ดเราค่อยเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย